ทุกคนไม่ต้องไปแบบ worry นะว่าตอนเนี้ยมันยังจะสว่างกว่าปกติอยู่นะครับพอสักพักสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับกัสอีกแล้วนะครับกัสกัชานะครับวันนี้นะครับเราจะมาแต่งหน้ากันนะครับเพราะวันนี้กัสมีไปถ่ายงานด้วยแล้วก็ไปถ่ายแบบกางเกงแบบใหม่ของตัวเองด้วยนะครับวันนี้กัสก็เลยจะมาแต่งหน้าไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับไม่เรียกว่าการสอนนะครับว่ากัสก็ไม่ได้เก่งนะครับก็แต่งแบบไปเรื่อยนะครับไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับถ้าใครอยากดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์คลิปนี้ไว้ให้แกด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลยก่อนอื่นเลยนะครับผมกัสก็จะลงเป็นน้ำแร่ตัวนี้นะครับผมของอีทำราเลยนะครับก็ลงก่อนแต่งหน้าได้เลยนะ ตัวต่อมานะครับผมกัสก็จะมาลงเป็นหลังผมตัวนี้เป็นตอนเช้าอยู่นะครับทุกคนนี่นะ step ต่อมานะครับผมกัสก็จะมาใช้ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ใช้มาพร้อมๆกับลังโคมก็รู้สึกว่าโอเคนะ step ต่อมานะครับผมกัสก็จะมาลงเป็นมิสซีตัวนี้ซึ่งมิสซีตัวนี้ช่วยเพิ่มความขาวกระจ่างใสนะครับแล้วกัสก็แบบชอบนะครับทุกคน ต่อมานะครับทุกคนกัสก็จะมาใช้ตัวนี้นะครับผมซันจุง E ไวตัวนี้ซึ่งกัสจะบอกว่าตัวนี้คือกัสใช้ประจำแล้วกัสชอบมากๆนะครับทำไมกัสถึงชอบตัวนี้นะครับกัสจะบอกเลยว่าซันดุง E ไวตัวนี้นะครับผมคือเป็นครีมคล้ายๆCC แต่ว่าไม่ใช่ CC ดูเป็นธรรมชาติมากๆซึ่งดูนะวันนี้คือการแทบจะไม่ต้องใช้รองพื้นเลยนะครับตัวนี้นะครับผมใช้แล้วดูหน้าขาวเป็นธรรมชาติมากๆนะครับแล้วที่สำคัญเกลี่ยง่ายเหมาะกับทุกสภาพสีผิวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีวิตามินซีแล้วก็วิตามินอ e อีกด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาใช้ให้ทุกคนดูนะครับซึ่งปกติคือไม่ได้โมนะอันนี้คือใช้เป็นประจำทุกวันจริงๆนะครับให้ดูเลยนี่ นะครับคือกัสชอบมากๆนะครับเพราะว่ามันใช้แล้วกัสแบบมันถูกโฉลกอะปกติคือกัสไม่ค่อยใช้อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับซึ่งเราจะแตะอยู่ประมาณนี้ แตะได้เลยนะครับทุกคนคอด้วย นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะให้ผิวลุคที่ดูเป็นธรรมชาติ มากๆนะครับทุกคนไม่ต้องไปสนใจนะว่าอันนี้คือพูดตรงๆเลยว่า แอบคล้ายครีมหน้าสด แอบคล้ายแต่ว่าตัวเนี้ยเกลี่ยง่ายแล้วแบบแทบจะไม่ติด นะครับ แอบคล้ายเฉยๆนะครับทุกคนดู นี่คือการเกลี่ยแบบใช้มือเกลี่ยแบบรีบๆนะ ทุกคนไม่ต้องไปแบบ worry นะว่าตอนเนี้ยมันยังจะสว่างกว่าปกติอยู่นะครับพอสักพักหนึ่งพอให้แบบมันเซ็ตตัวก่อนแล้วทุกอย่างอ่ะมันจะกลืนเข้าเนื้อกับผิวเราเลยอ่ะอันนี้คือการชอบมากๆนะครับนี่และที่สำคัญเกลี่ยง่ายมาก ดูอันนี้นะครับผมเป็นธรรมชาติมากๆใครที่สนใจนะครับผมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวกัสจะทิ้งลิงก์รายละเอียดการสั่งซื้อไว้ให้คืออ่ะให้ดูเลยก่อนแต่งก่อนทากับหลังทานะครับมีความที่ แตกต่างกันนะครับทรงผมกัสก็คือแบบกระเซาะกระเซิงเวอร์นะครับทุกคนอยากให้ทุกคนดูใกล้ๆก็คือแบบมันธรรมชาติมากต่อมานะครับผมที่สำคัญเลยนะครับแล้วก็ที่จะไม่ลงไม่ได้เลยก็คือกันแดดตัวนี้นะครับการลงกันแดดของ Innisfree เป็นประจำ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ skincare แล้วก็ base makeup ต่างๆนะครับกัสก็จะมาลงแป้งต่อนะครับผมเป็นของ Six Story ตัวนี้กัสเคยรีวิวไปแล้วนะครับไปหาดูได้ซึ่งตัวนี้คือกัสจะมาลงตรง T-zone หรือขอบ ซึ่งตัวนี้นะครับผมกัสจะมาลงด้วยแปรงนะครับด้วยเนี่ย tap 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 ช่วงใต้ตาช่วงเวลาที่ เรามีรอยทรงรอยสิว อะไรที่แบบเราต้องการให้มันนึบๆหน่อยนะ นี่เสร็จแล้วนะครับต่อมานะครับผมกัสก็จะมาลงเป็นของ Mr. Watt ตัวนี้นะครับ หลายคนจะบอกทำไมเพิ่งแบบมาเบรก สารเน่นะครับ กัสก็จะมาใช้เป็นตัวนี้นะครับผมเป็นของพี่ขวัญนะครับซึ่งพี่ขวัญเขาส่งมาให้นานแล้วแหละแล้วก็คือสภาพก็คือแบบใช้จริงๆนะครับตัวนี้ เนื้อดีมาก shading แล้วแบบใครที่สีผิวแบบคล้ำๆใช้ได้เลยนะครับ ปัดไปก่อนเดี๋ยวมันอ่อนลงเอง <laughs> จริงทุกคนไม่ต้องแบบซีเรียสนะครับนี่ พอ นะครับประมาณนี้ นะครับ shading ของกัสก็จะประมาณนี้พอให้ดูแบบ มีตรงมิติตาหน่อย แล้วก็จมูกหน่อยนึงนะครับนี่ ก็ปัดปัดเกลี่ยๆให้มันแบบ เข้ากันหน่อย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกัสก็จะมาลงเป็น contour เป็นไฮไลท์นะครับตัวนี้เลยถูกๆทุกคนตัวนี้ ลงตรง ปลายจมูกแล้วก็ตรง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายเลยเราจะมาอย่าเพิ่งลิปสติกวันนี้นะครับผมกัสก็จะมาทาลิปสติกของ Bobbi Brown ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้เป็นสีRaspberry นะครับ สีนี้ก็จะทาได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็จะมา finish ผิวที่ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวกัสขอไปแต่งตัวก่อนนะครับแต่งตัวแล้วก็ทำผมอีกหน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวกัสจะไปถ่ายให้ดูนะครับว่าข้างนอกมันเป็นยังไงนะครับทุกคนจะบอกว่า เลิศเอาตรงไหนมาไม่เลิศอ่ะส่วนใครที่สนใจนะครับผมครีมซันดุงตัวนี้นะครับซึ่งคือกัสชอบมากๆอันนี้คือกัสพูดเลยว่าใครที่ได้ใช้ไปอ่ะคือต้องชอบมากๆเพราะมันใช้ดีมากแล้วมันเกลี่ยง่ายแล้วมันดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับเดี๋ยวกัสจะขึ้นรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ให้ใครที่สนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยคือดี นะอันนี้ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีถ้าไม่ดีทุกคนก็เห็นแล้วในคลิปว่ามันเกลี่ยยากถ้าไม่ดีนะแต่นี่คือเกลี่ยง่ายแล้วดูแบบเป็นธรรมชาติมากๆนะครับแล้วไปดูแสงไฟแสงข้างนอกแสงอาทิตย์ปกตินะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเลิศจริงๆบอกเลย
ทุกคนอันนี้หน้าของกัสตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มแล้วนะครับกัสออกจากห้องไปตั้งแต่10 โมงคือกัสอยากจะให้ดูนะครับว่า finish ผิวตอนนี้ก็ไม่ได้มันมากนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถทักไปสั่งซื้อได้เลยคือกัสชอบ finish ผิวประมาณนี้นะคือตอนที่กัสออกจากห้องไปก็คือไม่ได้ลอยไม่ได้อะไรนะแต่ว่ากัสลืมทุกคนตอนนี้ก็คือถึงห้องแล้วนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์คลิปนี้ไว้กันด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะพาทุกคนไปรีวิวตัวไหนอีกก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับให้ดูหน้าดีมากนะครับตอนนี้ ไม่ติดร่องไม่ตกร่องไม่เป็นขุยนะครับแต่ว่าจมูกแดงเป็นสิว